ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆคนไม่ใช่ครับทุกๆคนอีกครั้งครับผม อันนี้ผมจะมาเล่น ซี วี ซี นะมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับผม มันไม่ใช่มาเล่นกับเพื่อนๆผมจะมาเล่นใน ซี วี ซี นะครับผม ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีกับ ซี วี ซี และทั่วไปนะครับไม่มีอะไรนะครับผมไปคุยกับ ทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูว่าให้ผมไปคุยกับแบบไปเล่นมุกอย่างนี้เพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นลงใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผม จะไป ทำให้นะครับผมถ้าไม่มีใครแสดงนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับผม แสดงความคิดเห็นให้ผมได้เลยนะครับ เอาไปกันเลยนะเพื่อนๆ <coughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมันเล่นกับผมนะครับแล้วก็อยากมาเล่นกับผมก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้นะครับใต้ที่ข้างล่างนะแต่ถ้าผมไปอ่านแล้วเดี๋ยวผมไปขอไปเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวอยากจะเล่นจะ ถ้ามีโอกาสผมก็ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะเล่นกับเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสผมอยากจะเล่นกับเพื่อนๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเล่นกับผมหรือเปล่านะครับ ต้องถามอย่างนี้นะครับ <laughs> เพื่อนๆไม่อยากเล่นกับผมหรือเปล่าเพื่อนๆ อยากจะถามว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นกับผมไหมอย่างนี้นะครับเรียกมาตัวหนึ่งครับผม ลากหัวแล้วอืมไม่โดนครับ <laughs> อ๋อโดนยิงแล้วเพื่อนโดนโดนยิงแล้วเพื่อน เข้ามาพันนี้เพื่อน โอ้โหยิงไม่โดนเลยเพื่อน ไม่รู้เป็นอะไรทำไมมันเมาอย่างนี้ แตกสองเพื่อนโอ้โหแตกแค่สองตัวเพื่อน ไม่ทันได้ยิงฮะเพื่อนเราตายหมดแล้ว เราก็ เรียบร้อยเพื่อนไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ครับ โอ้โหเล่นยากมากเลยเว้ยสนามเนี่ยผมเล่นไม่เป็นเลยเว้ยไม่มีที่เราซ่อนเว้ย เล่นอย่างนี้มันยากนะถ้ายิงหัวนี่โคตรยากเลยเว้ย นี่หัวเก็บหัวไปเนี่ยยิงยากเดี๋ยวผมใช้พีไฟนะฮะ เดี๋ยวใช้พีไฟไปปรับปรับเขานะฮะ นี่ไดมอนด์ปกติมันจะเป็นไดมอนด์ไดมอนด์วีนะฮะเขาก็เล่นโหดอยู่นะ ฝีมือเขาก็ไม่ได้ ชุบเพื่อนนะเพื่อน ตอนนี้เราพูดไม่ได้แล้วนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะเล่น Free Fire เท่าไหร่นะเว้ย ถ้าเพื่อนๆเห็นผมไม่เปิดก็ไม่ต้องอันนั้นนะครับผมไม่ค่อยเล่น Free Fire นะช่วงนี้ เป็นวันที่เราต้องเป็น ผมต้องติวหนักนะก็ต้องส่งโอเน็ตนะฮะ ติวข้อหนักหน่อย นี่ครับผม เป็นวันที่ผมต้องสอบไม่ต้องใกล้จะสอบโอเน็ตนะครับ เขาจะสอบโอเน็ตทั่วประเทศเลยนะครับไม่รู้ว่าผมจะต้องสอบโอเน็ตนะนะผมไม่ไม่ค่อยว่างนะในการ เล่นเกมแค่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะถ้า ถ้าไม่ได้ดูนานๆก็ ค่อยๆเห็นใจพี่ด้วยนะครับเพราะว่า เห็นใจผมด้วยนะเดี๋ยวเพราะว่าผมต้อง ติวหนักนะครับช่วงนี้แต่ว่าอาจารย์ให้ผมติวหนักมากเลยผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องผมก็ทำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ผมสมอง ของผมมาก็ ค่อนข้างที่จะช้านะครับ จำอะไร ได้ยากอยู่นะยากนิดหน่อยนะครับ ขอให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ต้องผม อย่างนี้อย่างนี้นะฮะขอให้เพื่อนๆ เป็นกำลังจงกำลังใจให้ผมอย่างนี้นะฮะ อยู่ข้างบนหนึ่งตัวเพื่อน โอ้อยู่ข้างบนยิงมาเพื่อน มาสองสามตัวแล้วเพื่อน มันน่าจะตายนะครับ ฝั่งผมหืม ฝั่งผมเหลือแค่ตัวเดียวนะ มันชุบเพื่อนน่าจะไม่ทันนะ ผมเดาแล้วน่าจะไม่ทันละตัวนี้อยู่ข้างบนนะ เล่นไม่กล้าวัดเลยนะครับคนนี้ถ้าเขาตัวแบบ ผมเจอแบบนี้ประจำนะครับเจอ เขาไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับพวกนี้ คือแบบกล้ายิงหัวกันโผล่หัวมายิงอย่างนี้นะครับบุกไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่า เจอแบบ เนี่ยแบบเจอแบบไดมอนด์เอ็มวีพวกเนี้ยไม่ค่อยจะบุกเท่าไหร่นะเพื่อนแต่ถ้าเราเจอแบบได้สูงๆเนี่ยมันดังมาเลยนะครับ แต่ที่มันดังมันจริงแต่ว่ามันเดินเป็นพวกนะครับเรา ฆ่าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวไม่ได้นะครับเป็นจังหวะนะฮะมันมันจะมาเป็นทีมนะมาแบบสี่คนนะรัวๆเลยโอ้โหตายหนึ่งตัวละ มาแบบสี่คนสี่คนอะ พวกนั้นเจอคนเล่นเป็นนะฮะ ตายหนึ่งละเพื่อน ตรงนั้น โอ้โห <laughs> ไม่ไหวเลยนะ ยิงโดนหัวแค่ตัวเดินตัวนี้ยิงตัวอัดตัวล้วนๆ <laughs> เออ เล่นปืนนี้นะเราจะเล่นยิงแต่หัวนะเพื่อน ถ้าอัดตัวมันจะง่ายเกินไปนะเพื่อน จริงๆนะถ้าอัดตัวมันง่ายกว่า ผมพยายามจะดึงหัวแล้วนะผมใช้ เอ พี ไฟว์ เมื่อกี้แต่ดึงไม่โดนเลยนะ เอ พี ไฟว์ มันค่อนข้างที่จะยากนะกระสุนมันบา มันบาอย่างนี้ทุกครั้งนะแต่ว่า ผมชอบเล่นดีเซอร์แบบพวกยิงนัดเดียวมากกว่านะ นัดเดียวจอบแบบนี้มันสนุกมาก โอ้โหหมดแล้ว ดูซื้อไอ้บอลเพื่อน โอ้แหลกโทรศัพท์แหลกเพื่อน เรียบร้อยหนึ่งตัวเพื่อน ไม่ต้องตื่นเต้นกันนะไม่ต้องตื่นเต้นนะครับตัวเองเนี่ยบอกกับตัวเองไม่ต้องตื่นเต้นนะ เดี๋ยวเอาไอ้วอลนะเพื่อน โอ้โห คือแบบเขาเล่นปืนชาร์จอย่างเงี้ยอ๋อเหลือแค่ตัวเดียวเพื่อนไม่เป็นไร ตัวเดียวน่าจะไหวอยู่นะ เดี๋ยวเรา เรียกมันนะ เรียกให้เขามาดีกว่า เขาไม่กล้ามานะเพื่อน เรียบร้อยครับเพื่อน อย่างนี้ก็จอกดีครับ เกียร์บอลน่าจะไม่ได้เพื่อน ขอเป็นลูกซองควงแล้วกันเพื่อน นี่ นี่ครับผมพกละ พกทุกรายการเนี่ย อืม ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ทำอะไรล่ะ อยู่ก็ร้องเพลงบ้าวะ อยู่ข้างบนหนึ่งนะ เลขยากมากเพื่อน ตัวไอ้วอลเนี่ยตัวไอ้วอล ผมไม่กลัวตัวตัวไอ้วอล โอ้ตัว โอ้ตัวนึงนะไม่โดนหัว เพื่อนเราฆ่าตายแล้วเพื่อน ผมจะดึงหัวนะไม่โดนเลยเพื่อน ดึงหัวยากมาก เดี๋ยวผมลองใช้ดีเซลดูนะ โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อน ไม่ได้สักตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเหรอ ไปดูกันในรอบสุดท้ายเพื่อน เดี๋ยวใช้ ดีเซลกับอะไร ดีเซลไปก่อนแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวดูกันนะ ว่าปืนอะไรมันจะดี แล้วก็ดีเซลแล้วก็ เอ พี ไฟว์ แล้วกัน นะครับ ดีเซลแล้วก็ เอ พี ไฟว์ เพื่อนเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ยังชอบเลยเมื่อกี้ได้แค่ตัวเดียว เพื่อเราตายก่อนนะครับเสียเปรียบมากเขาลงมาสองตัวเพื่อนเราน่าจะสู้ไม่ได้ มันก็ปกติของ คนที่เล่นมา เพื่อไปฝั่งนู้นหนึ่งตัวสองตัว เจอเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนเราเจอแล้ว หนึ่งครับผม สองตัวแล้วเพื่อนเรา น้อยหมดแล้ว เราหมดเพื่อนผมไม่ได้สักตัวได้ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองมาฝั่งนี้ฮะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมใช้ดีเซลจะดู กี้มันยิงผมฝั่งนี้นะ นู่นเข้าในนะยัง เนี่ย ว่าอยู่นี่นี่ มันโดนอะไร เรียบร้อยเลย นะ อืมก็รออยู่นะ ชนะเรียบร้อยแล้วสี่สามนะตึงอยู่อะก็ก็ตึงอยู่นะ นี่ เพื่อนเราก็เล่นได้อยู่นะ นี่ครับผม แปดคิวเป็นสี่พัน damage นี่ เอาละครับเพื่อนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม คนไหนที่อยากเล่นกับผมก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม คนไหนที่ดูแล้วยังไม่กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ขอกด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็กดอย่าลืมนะครับ ที่ลืมไม่ได้ที่สุดก็คือกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ